ผมขอแป๊บหนึ่ง5 นาทีได้ไหม ผมขอ20 นาทีเลย ขอครึ่งชั่วโมงแล้วกัน เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมานะผมมา ไปแล้วก่อนไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง เดี๋ยวมาจริงๆเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวขอ5 นาทีโอเคนะขอ5 นาทีโอเคนะ ขอ5 นาทีจริงๆแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา
2,000 years later.
Hello, motherfucker.
กินขนมสักชิ้นไหม โอ้โหแข็งที่บ่าย แนะนำให้ใส่เครื่องปั่นเอาจริงทุบก็ได้ไหม ผมว่านะมันต้อง